ไปสู่อันดับที่ 2 กันบ้างค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ค่ะ
ครับ
ประชากรโลกจะเพิ่มขึ้นเป็น 7,000 ล้านคนนะคะ
อื้อหือ
สิ้นตุลาคมนี้
ครับนะโอ้โห
โอ้โหฟังแล้วแบบมันเยอะไหม
ก็ดี
ก็ดี
<laughs> ก็ดีเพื่อนเยอะดีฮะ
ค่ะสหประชาชาตินะคะ ประกาศว่ามนุษยชาติเนี่ยจะต้องเผชิญกับปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัญหาที่สำคัญมากนั่นก็คือประชากรโลกเพิ่มขึ้นเป็น 7,000 ล้านคนค่ะ กองทุนสหประชาชาติได้แถลงว่าในช่วง
อืม
50 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มีประชากรเพิ่มขึ้นจาก 3,000 ล้านคนเป็น 7,000 ล้านคน
โอ้โห
เฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 78 ล้านคนเลยนะคะ
ครับ
โดยนางคิโยโกะ อิเคกามินะคะผู้อำนวยการกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติในกรุงโตเกียวนะคะ ได้กล่าวว่าความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
อืม
ที่จะช่วยกันแก้ปัญหานี้นะคะ เพราะเธอบอกว่าปัญหานี้เนี่ยจะทำให้ประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ย
ครับ
มีความยากลำบากในเรื่องของการหาอาหารรวมถึงทรัพยากรต่างๆ
อ๋อ
จะอยู่ในขั้นวิกฤตตามมาเพราะว่าจะมีเรื่องของอาหารน้ำดื่มทรัพยากรนะคะ
อืมอืมอืม อืม ครับผม
นอกจากนี้เธอยังระบุอีกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะต้องหาทรัพยากรเนี่ยมารองรับกับประชากรที่เพิ่มขึ้น เหมือนกับไม่ว่าจะเป็นการปลูกสร้างบ้านเรือนต้องตัดต้นไม้ทำลายป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
เธอเลยบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยควรจะยอมรับว่าประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องเป็นประเด็นระดับโลก
อ๋อ
เพื่อที่จะช่วยกันแก้ปัญหานะคะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ประเทศใดประเทศหนึ่งค่ะ
ถูกต้องครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีการ จัดประชุมสัมมนาและนิทรรศการภาพถ่ายว่าด้วยการเพิ่มขึ้นของประชากรโลกในหลายประเทศในเดือนตุลาคมนี้ด้วยค่ะ
อ๋อนะก็ต้องมองอย่างนี้ว่าโลกเรามันจำกัดพื้นที่ไงพื้นที่มันจำกัดทรัพยากรจำกัดถูกไหมแต่คนได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไง
ใช่ ถูกต้อง
มันจะล้นโลกเข้าสักวันหนึ่งแน่นอน
แล้วคือต่างคนก็ต่างมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเองไงเหมือนกับมีปัญหาของชีวิตส่วนตัวมากพอแล้ว
เออ
เรื่องของประชากรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องไกลตัวมากเกินไป
จริงๆเป็นเรื่องของชาวโลกนะครับต้องช่วยกันทั้งโลกเลยนะฮะทุกประเทศต้องจับมือร่วมกันและกันวางแผนล่วงหน้าเพื่อแบบว่าจะมีทรัพยากรใช้แบบว่าเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะโอเคครับสู่ข่าวซ่าอันดับที่1แล้วสำหรับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการงดขายเหล้าครับรอบโรงงานตลอด24ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วก็ให้มัน balance กันค่ะ อ่ะ อืม
นี่ข่าวนี้นะครับร้องรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับหนุนกฎหมายลูกนะครับผมตามพรบคุมน้ำเมานะครับเพื่อห้ามดื่มห้ามขายในโรงงานตลอด24ชั่วโมงเลย
อืม
นะครับผมข่าวนี้นะครับนายจเด็ดชาววิไลนะครับผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะครับให้สัมภาษณ์ว่าทางมูลนิธินะครับผมพร้อมกลุ่มผู้ใช้แรงงานจากเครือข่ายโรงงานสีขาวลดละเลิกเหล้านะครับในเครือข่ายองค์กรงดเหล้านี่นะครับเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในฐานะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติเลยนะฮะเพื่อเรียกร้องนะครับให้บอกว่าออกกฎหมายนะครับลูกตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับปี
ค่ะ ค่ะ
2551 เนี่ยที่ห้ามสถานประกอบการขายหรือดื่มแอลกอฮอล์ภายในนั้นนะครับพร้อมทั้งปรับมาตรฐานสากลอุตสาหกรรมนะครับหรือ
อืม
ISO เนี่ยนะครับเพิ่มเงื่อนไขเอาไปว่า
ค่ะ
ไม่ดื่มไม่ขายด้วยนะฮะ
อืม
ณเดชน์ยังกล่าวว่านะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับได้บอกว่าติดตามควบคุมเรื่องราวของการดื่มสุราของผู้ใช้แรงงานมาโดยตลอดนะครับมีข้อเสนอให้3ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเขาบอกว่านะครับขอให้นะครับสนับสนุนนโยบายที่เป็นประโยชน์ในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยรวมเลยนะครับโดยบังคับผลมีผลบังคับใช้เนี่ยในรัฐบาลชุดนี้เลยเช่น 1.
ค่ะ
การจัดโซนนิ่งร้านเหล้ารอบสถานศึกษา
นี่เป็นเรื่องที่ดีมาก
จัดระเบียบร้านเหล้าปั่นนะครับผมรวมถึงนะฮะการห้ามดื่มบนรถหรือบนท้ายรถกระบะนั่นเอง
ค่ะ
ที่เห็นกันบ่อยๆเลยนะครับผมส่วนข้อที่2นะครับบอกว่าขอให้ผลักดันนโยบายนะครับผมให้สถานประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเขตห้ามขายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะโอ้โหนะและข้อ3เขาบอกว่าในระหว่างรอมาตรการสำเร็จนี้นะครับก็จะขอให้ออกกระทรวงมาก่อนนะครับว่าขอให้นะครับเพิ่มกฎเกณฑ์นะครับสำหรับกำหนดมาตรฐานของโรงงานที่จะเข้า
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ISO เนี่ยนะครับให้บอกว่าให้มีเงื่อนไขของการห้ามดื่มห้ามขายแอลกอฮอล์ร่วมไปด้วย
ค่ะ ใช่ก็เป็นเรื่องที่ดี
ถูกต้องนะครับผมเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าแบบนะแล้วนายแพทย์วรรณรัตน์ก็บอกว่านะครับเห็นด้วยข้อเสนอทุกอย่างเลย
ค่ะ
จะทำอย่างแน่นอนในอนาคตครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะคะที่โจอี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยไปอยู่แบบในโรงงานอ่ะมันต้องใช้สติสัมปชัญญะครบถ้วน
ถูกฮะ ถู
ถ้าเกิดได้ดื่มสุราเข้าไปแล้วเนี่ยรับรองว่าอาจจะมีอันตรายถึงร่างกายชีวิตด้วย
ก อันตรายถึงร่างกายแบบว่าเสียชีวิตหรือว่าพิการได้
ใช่
ถูกไหม แล้วเรื่องราวของการดื่มเหล้านี่ครับเป็นอะไรก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละไม่ว่าชนชั้นไหนก็ตามนะทำแรงงานทำบริษัทหรือเจ้าของกิจการนะครับในเรื่องการดื่มเหล้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำให้มันมากนักอยู่แล้วนะ
อ่า ถูก ใช่ค่ะ
ลดละเลิกได้ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือสมมติโรงงานนี้นะครับปกติเลิกงานที่โรงงานออกมาก็จะนั่งตั้งกงเหล้ากันหน้าโรงงานถูกไห่มเกิดการ
เออใช เห็นเป็นภาพที่ชินตามาก
ทะเลาะวิวาท
เออ
ต่อยกันนะฮะแล้วแบบว่ามีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ตามถามหาตลอดเวลาด้วยนะ
ค่ะก็
รายได้ก็จะยังไม่เยอะมากนี่นะครับบอกต้องไปรักษาโรคก็ไม่ไหวเหมือนกันถูกไหม
ถูกใช่นอกจากนี้นะคะก็ขอให้นโยบายนี้นะคะผลักดันแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำกันจริงจังมีมาตรการออกมาจริงจังแล้วกันค่ะ
ถูกต้องเอาจริงจังเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ครับผมเอาล่ะ
อ่ะ
SMS นิดนึงแล้วกันนะครับผมคุณจอมโจรสวัสดีคุณจอมโจรด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณจอมโจรเมื่อกี้คุณพงษ์แบบกลายเป็น FC ของพี่เต้คนเดียวแล้วว่า
จริงเหรอ
ใช่
Say hi ทุกคนจ้าไม่ค่อยสบายแค่นี้นะลูกแก้วแฟนคลับแป้งโอ้ลูกแก้วหายเร็วๆแล้วกันนะครับลูกแก้วครับ
ลูกแก้วหายเร็วๆนะคะ
เดี๋ยวแป้งไปร้องเพลงให้ฟังเนาะ <laughs> นะครับ
เป็นยาได้นะ
ส่งเข้ามาได้เลยนะครับระหว่างที่คิดเห็นอย่างไรกับการบอกว่าจับหาคู่ด้วยบริษัทจัดหาคู่อะไรอย่างเงี้ย
เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ
น่าจะดีเหมือนกันนะผมว่านะ <laughs> ทักทายนะครับ
ทักทายปังซ่าหนิงหน่องลูกแก้วมาเฟียเฟยกี้จอมโจรและทุกคนแจ็คสวัสดีค่ะคุณแจ็ค
คุณแจ็คนะครับคุณแจ็ค
ทักทายทุกคนเลยนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้ฝนตกหนักรักษาสุขภาพกันด้วย
ทักทายพี่สุดหล่อพี่โจอี้คนสวยครับคุณแจ็คอ้าวคุณแจ็คสวัสดีครับผมแหมคุณแจ็คนี่ปากหวานนะชมทุกคนเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณแจ็ค ทักอย่างนี้นะอายเลยอ่ะ
ไม่เหมือนบางคนเนี่ยชอบชมคนว่าคน วันนี้นะครับช่วยคนน้ำท่วมลพบุรีเห็นแล้วสงสารค่ะช่วยส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะครับพี่มุกโอ้โห
วันนี้ โอ้ โอ้พี่มุกคนดีมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ลพบุรีน้ำท่วมเยอะมากนะ
ขอเป็นกำลังใจให้นะคะท่วมหนักมากเลยตอนนี้
ไม่จำเป็นครับคู่ผมนั่งอยู่ตรงข้างซ้ายมือของพี่นิวแล้วโอ
โอ้
ยเฮ้ยคุณจอมจอน
้ จอมจนรักนะเจออี้ด้วย
ตลอดตลอด
โอ้โห
ข้างซ้ายผมเหรอข้างซ้ายผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพักสักครู่เดียวแล้วกันช่วงหน้ากลับมาถกเถียงกันแน่นอนกับประเด็นที่ว่านะครับคิดอย่างไรกับการหาคู่รักผ่านบริษัทจัดหาคู่ครับช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับ